สวัสดีครับพี่น้องเกษตรทอตอมื้อนี้ที่พาไปมัดดูกมันเนาะ ก่อนที่ไปมัดเขาก็ เตรียมเสียกฟางกันครับ เตรียมเสียกฟางให้มันเป็นบ่วงเลยครับ ย้ำไปมัดจะได้มัดง่ายๆครับ เตรียมเสียกฟางให้เป็นบ่วงกันเนาะ ย้ำมัดที่ได้มัดสะดวกสบายครับ มันที่มัดดูกมันให้มันแน่นครับ แน่นดีครับถ้าเฮ็ดเป็นบ่วงใช่ นี่ก็ตามสไตล์เกษตรทอตอนะครับ แบบง่ายๆครับแบบบ้านๆง่ายๆ ที่ประมาณนี้นะครับเฮ็ดเป็นบ่วงก่อน แล้วก็ค่อยไปมัดเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไป ตัดดูมันเลยครับ เมื่อนี้ตัดได้เครื่องเดียวพี่น้อง ตัดได้เครื่องเดียว คุณนะครับ เจ้าของที่มาแล้วนะมาไล่ที่แล้ว ฝนมาแล้วครับมื้อนี้ก็ที่ตัดได้ซ้ำนี่แหละครับ ตัดบ่แล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่ นี่วันที่เท่าไหร่นะวันที่สามเนาะ สามมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ อันนี้เหลืออีก เครื่องนึงครับเนี่ยดูกมัน ดูกมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับเหลืออีกเครื่องนึง ตัดบ่ทันได้แล้วครับ ฝนมาก่อนที่พาพี่น้องไปมัดบัดนี้ครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ด บ่วงให้ เสียฟางเขาแล้วเนาะ อันนี้เขาก็ที่มามัด นี่ครับ ที่มามัดบัดนี้ เดี๋ยวให้ผมตั้งกล้องอย่าเข้ากันนะครับแป๊บหนึ่ง การมัดมัดจังไดเนาะ นี่ครับพี่น้องพอเฮ็ดบ่วงมาแล้วเนาะ เฮ็ดเป็นบ่วงมาแล้วจังซี่ มันที่มัดง่ายครับพี่น้อง ที่ผมเฮ็ดบ่วงไว้นะครับ เอากับมัดย้ำดึงอ่ะมันที่ดึงได้ตึงดีครับ พี่น้องเวลามัดนะเนาะเขาเอาเข่าหูเลยเนี่ย เข่าหูดึงเลยเนี่ย เนี่ยตั้งแต่ครับ ดูกมันที่ตึงดีครับตึงแล้วมันดีเฮ็ดให้ดูกมันบ่ขยับครับ เฮ็ดให้ดูกมันบ่ขยับบัดนี้ ตามันก็ที่บ่ได้เสียครับเวลาขนส่งเนาะ นะครับ เขาเฮ็ดบ่วงไว้เราเสียเนาะ เขาก็สอดใส่เลยนะครับ ถ้าเขามัดตึงครับมันมันเวลาขนง่ายนะมันที่บ่บ่เสี่ยงต่อ เฮ็ดให้ดูกมันขยับนะครับเนี่ยดูกมันที่ตึง ในเวลาขนส่งที่ขนส่งง่ายครับ นี่ก็ เป็นแบบที่ผมเฮ็ดเนาะ ไปมัดอีกสองมัดนั่นก่อนครับที่ได้แบกไปไว้รถเนาะ ครับพี่น้อง เสียที่ผมมัดแอวไว้นะครับพี่น้องมันมีประโยชน์ยังไงเนาะ เวลาเขาแบกไกลๆนะครับแบกดูมันไกลๆเนาะ นี่ครับ เอาไปเลยครับ แบกสบายครับ ได้เทียละสามมัดครับผมเฮ็ดอ่ะ สามมัดที่สบายแล้วก็ เฮ็ดให้การขนย้ายนี่ง่ายครับ แบกได้เทียละหลายมัดเนาะ ผมก็เฮ็ดจังซี่แหละครับเอาเสียยืดเท่านี้นะครับที่เพิ่นแถมมาเวลาเขาไปขายข้าวขายยังนะครับ มาตั้งแต่ครับมาตุ่มกันไว้เนาะ เวลาเบรกไปใส่รถนะท่านรถเขาให้ไปได้เนาะหมายถึงว่าไกลๆเนาะครับ นะครับ เขาแบกไปเลยนะครับแบกเป็นมัดใหญ่ๆไปเป็นคนใหญ่เลยครับ นี่ก็เคล็ดเล็กๆน้อยๆของเกษตร ทต. นะครับแบบบ้านๆเนาะ ผู้ใดที่เอาไปใส่ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับเกษตร ทต. ครับน้อง ฝากน้ำเด้อ อันดูมันเหลือเครื่องนึงนี่มืออื่นก็ที่มาตัดกับยามมือแรงหลังเลิกงานเนาะ มือนี่คือที่บัวเลี้ยวดอกเบิ้งทรงแล้ว ผมมาตัดกับเมียสองคนนะครับ สองคนแต่ว่ามาสวยส่วนที่ได้ออกเว้นเนาะครับ นี่ก็มาตัดได้เครื่องเดียว ถูกมัน เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ที่กลับบ้านก่อนเนาะ กลับบ้านก่อน อื่นพวกละค่อยที่ได้มาตัดอีกรอบนึงครับ ตอนแรง เพราะว่าเราที่ได้กู้ วันเสาร์อาทิตย์นี้ครับอันนี้มันของแม่ผมครับดูมันแม่ผม จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับพี่น้องช่องเกษตร ทต. ครับ มื่อนี้ก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ